แกงลูกกบของเฮาก็พร้อมรับประทานแล้วจ้ะเพื่อนๆ มาเด้อจ้ะ มากินแกงลูกกบนำกันจ้ะเพื่อนๆ แกงใส่ใบนางเลิศเข้ากันคักจ้ะเพื่อนๆ ซดน้ำฮ้อนๆ จ้ะ เสร็จแล้วเฮาก็มาใส่น้ำล้างครกจ้ะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลา ตามด้วยผงนัวจ้ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆ ใส่ตะไคร้ลงไปเพื่อดับกลิ่นคาวนะจ๊ะเพื่อนๆ และน้ำเดือดเฮาก็เอาปลาลงเลยจ้ะเพื่อนๆ ปลาของเฮาเริ่มสุกแล้วเฮาก็สิมาใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลยเด้อจ้ะ หน่อไม้สุกเฮาก็ผักนางตู่ลงเลยจ้ะ แกงปลาขะแยงใส่หน่อไม้ส้มของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ น้ำปลาร้าได้แล้วเฮาก็ใส่หน่อไม้ของเฮาลงไปเลยจ้ะ ใส่เห็ดบดลงไปเลยจ้ะ ต่อมาก็ใส่เห็ดฟางจ้ะ ใส่น้ำยานางของเฮาลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยข้าวเบือจ้ะ เพิ่มความอร่อยให้กับแกงเฮาด้วยผงนัวจ้ะ ก็สิเพิ่มรสอีกด้วยน้ำปลาจ้ะ สิใส่ลูกโดดลงไปนำเลยจ้ะเพื่อนๆ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักคะลงไปก็เป็นอันเสร็จจ้ะเพื่อนๆ แกงหน่อไม้ของเฮาก็สุกแล้วจ้ะเพื่อนๆ กลิ่นหอมน่ากินขนาดเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะเพื่อนๆ มากินแกงหน่อไม้นำกันจ้า